ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ มวยรักมวยชอบ มวยชอบก่อนชกในรายการมวยไทยเจ็ดสี วันอาทิตย์ที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่มวยก็มีดังนี้ครับอาทิตย์นี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสี ทั้งสี่คู่ คู่แรกนี้เป็นการพบกันระหว่าง เจ้าเพิงพลันชัย จะพบกับเจ้า เดชภูผา โชติบางแสน คู่นี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ มวยคู่นี้เจ้าเพิงพลันชัยนี้หยุดไปนานเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง คอยเก็บคอยกันคอยโต้ดักเตะดักต่อย ดักแทงเข่า มวยเหลี่ยมเชิงเหนือกว่าแต่เป็นมวยที่หยุดไปนานส่วนเจ้าเดชภูผาโชติบางแสนนี้เป็นมวย เตะต่อยหนักแรงอาวุธหนักแรง นับนอกได้ไม่นับไม่นอกนี้น่าจะมีปัญหาคู่นี้ผมจึงชอบไปที่เจ้าเพิงพลันชัยนี้น่าจะใช้ลูกจังหวะฝีมือความเป็นมวยที่เหนือกว่าเหลี่ยมเชิงที่เหนือกว่าอาวุธที่รวดเร็วกว่าคอยเก็บคอยกันคอยโต้ ไม่โดน ก่อนนี้ไปไปน่าจะใช้ลูกเข่าปั้มตีลูกจังหวะฝีมือเอาชนะ เจ้าเดชภูผาได้ คู่ที่สองของรายการนี้ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ จะพบกับเจ้าทองลำพูน ไม้หมอนโฟเรสมวยคู่นี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ มวยคู่นี้เจ้าก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นี้เป็นมวยจังหวะเตะต่อยอาวุธครบเครื่องหลากหลายอาวุธ หนักแรง ลูกบูลูกสู้นี่ดีเป็นมวยเข่าปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่งล็อกรัดมัดตี อาวุธหลากหลายลูกขยันส่วนเจ้าทองลำพูน ไม้หมอนฟอเรส นี้เป็นมวยจังหวะเตะต่อยหนักแรงอาวุธหลากหลายจังหวะเตะต่อยขยันออกอาวุธออกลูกมั่วส่วนได้ส่วนส่วนมากจะเป็นออกลูกมั่วแต่เป็นมวยที่ขยันบู๊สู้ดี มวยคู่นี้ผมชอบไปที่เจ้ากล้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นี้น่าจะใช้ลูกจังหวะฝีมืออาวุธที่หลากหลายกว่าเหลี่ยมเชิงที่เหนือกว่ามีเข่ามีตีมีโต้อาวุธหลากหลายน่าจะเอาชนะเจ้าทองลำพูนที่ดูว่าเป็นมวย หนักแรงแต่ดูว่าความเป็นมวยจะน้อยกว่าจึงให้เจ้ากล้องสุรินทร์น่าจะเอาชนะได้ คู่ที่สามของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าเฟสเอราวัณ จะพบกับเจ้าเพชรแสนสุข โชติบางแสน คู่นี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ มวยคู่นี้เจ้าเฟสเอราวัณนี้เป็นมวยจังหวะเตะต่อย จังหวะฝีมือ เข่าดันหน้าดันแทงเสียบแต่ เป็นมวยที่หัวจิตหัวใจนี้ไม่เท่าไหร่โดนหนักๆนี้ก็ไม่เท่าไหร่ส่วนเพชรแสนสุขโชติบางแสนนี้เป็นมวย จังหวะเตะต่อยหนักแรงลุกบูลุกสู้ดีอาวุธหนักแรงนับน็อกได้ ลูกขยันมวยคู่นี้ผมยิ่งชอบไปที่เจ้าเพชรแสนสุขโชติบางแสนนี้นั่นจะใช้ลูกหนักลูกแรงลูกขยันน่าจะเดินบทเบียด เตะต่อยเอาชนะเจ้าเฟสเอราวัณที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือ อาวุธหลากหลายแต่รู้ว่าเป็นมวยที่โดนหนักๆไม่ค่อยได้จึงให้เจ้าเพชรแสนสุขโชติบางแสนน่าจะชนะเจ้าเฟสเอราวัณได้ คู่ที่สี่คู่เอกของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้า มหามงคลววังพรม หรือมหามงคลมูฟออนเชียงใหม่ จะพบกับเจ้า ช่างทองเอ็มยูเดน มวยคู่นี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ มวยคู่นี้เจ้ามหามงคลวังพรมนี้เป็นมวยจังหวะฝีมือจังหวะตีต่อย เหลี่ยมเชิงดีอาวุธนิ่ง ทรงมวยนี่ดีแต่เป็นมวยที่โดนหนักๆไม่ค่อยได้เหมือนกัน ลูกบูลูกสู้นี้ไม่เท่าไหร่ ส่วนเจ้าช่างทองเอ็มยูเดนนี้เป็นมวยจังหวะเตะต่อยอาวุธหลากหลายอาวุธรวดเร็ว ลูกขยัน เขาปั้มตี เขาล็อกลัดมาตีเขาดันหน้าดันแทงเสียบอาวุธหลากหลาย คู่นี้ผมจึงชอบไปที่เจ้าช่างทองเอ็มยูเดนนี้น่าจะใช้ลูกบูลูกสู้ลูกขยัน น่าจะ ลูกจังหวะเตะต่อยลูกเขาปั้มตีน่าจะชนะเจ้ามหามงคลมุมออนเชียงใหม่ที่ดูว่าเป็นมวย จังหวะเตะต่อยมีหมัดมีศอกแต่เป็นมวยที่ไม่ชอบมวยเข่าและโดนหนักๆไม่ค่อยได้ จึงให้เจ้าช่างทองเอ็มยูเดนนี้น่าจะเอาชนะได้ มวยชอบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพชรแสนสุขโชติบางแสนคู่ที่สาม และมวยชอบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชอบไปที่เจ้าก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์คู่ที่สอง